C G M forty-eight!
เย้
เย้ พวกเรา
จี
จี้
M
ตี
เอ้ยสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีเจ้า
เจ้า เย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซี จี เอ็ม forty-eight Pop Up Live from Home นะคะ ขอแนะนำจากทีละคนนะคะ สิตาก่อน
สวัสดีเจ้าสีตาเจ้า
สวัสดีเจ้าคณิงเจ้า
สวัสดีเจ้าแชมพูเจ้า
สวัสดีเจ้าอิงเจิ้นเจ้า
สวัสดีเจ้า อิสรินาเจ้า
เย้วู้
ทำไมมันเสียงดัง
อยากรักก็เท่านั้นแค่เธอคนที่สำคัญขอยื่นมือไปให้เธอเท่านั้นที่นี้ที่เป็นของเธอมาซบให้อุ่นหัวใจ
เย
เย้้
ช่วงนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันค่ะ แล้วซึ่งเกมที่เราจะเล่นวันนี้นะคะ ก็คือ คือ
เออ
คือ
เออ
เกมจิ๊ก ซอ มหาสนุกค่ะ เย้
ใช่เหรอแชมพูไม่ใช่ชื่อนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้
ไม่เอา
จิ๊ก ซอ มหาสนุก
อี
กุ๊กกุ๊กหรือเปล่าชมพูลืมกุ๊กกุ๊กหรือเปล่า
มีกุ๊กกุ๊กได้เหรอ กุ๊ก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 อะไรนะคะ กุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊กไม่เกี่ยว เอ้ยเขาให้ชื่อ
เอาใหม่เอาใหม่แชมพู
พี่ดีบอกให้เอา
โอเคค่ะ ก็ชื่อเกมนี้นะคะ ก็ชื่อว่าจิ๊ก ซอ มหาสนุกกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กค่ะ
เย้เออค่อยเข้ากับแบบแชมพูเป็น
เกมอะไรคะเนี่ย
เอ็ม ซี หน่อยกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเก๋
ค่ะก็วันนี้นะคะ เราจะมาแบ่งทีมกันเป็นสามทีมค่ะ เราจะมาแบ่งกันทีมละสามคนนะคะ แชมพูก็จะอยู่กับปีโป้กับพี่ลีนะ ส่วนพี่แองเจิลพี่สิตา พี่คณิงจะอยู่ด้วยกันสามคนค่ะ แล้วซึ่งกติกาเกมนี้นะคะ ก็จะเป็นการที่เราจะมาใบ้ภาพตรงหน้าจอนี้เลย เราก็ต้องเปิดหมายเลข
ว้าว
อืม
เป็นทีละอันทีละอันแล้วเราจะมาทายว่าภาพในนั้นอ่ะจะคืออะไร แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะเป็นภาพสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยไม่เคยเล่นเกมนี้เลยอ่ะ
อืมใช่เราไม่เคยเล่นอ่ะไม่เคยเหมือน
แชมพูก็ยังไม่เคย ค่ะ แล้วเราก็จะให้เกียรตินะคะ
ที่เคย
ทีมพี่แองเจิลเริ่มก่อนเลยค่ะ
โอ
โอ้
ได้เลย
้
ไม่เกลียดเนาะ
เรามีสีตากับคันนิ้งอยู่ใช่ไหมเพื่อน
เรามีคณิงกับพี่เจิ้นอยู่ใช่ไหม
หนูมีพี่สิตากับพี่เจิ้นอยู่
โอเคคือทุกคนฝากฝากความหวังไว้ที่ด้วยกันทั้งสามคนไงเออ
ค่ะ
โอเคค่ะเอ็มซีแชมพู
ก็พี่เจิ้นเลือกเลขมาหนึ่งเลขเลย
เราพร้อมยังกับพร้อม
เอ้ย เราต้องพร้อมไหมก่อน
ให้
พี่เจิ้นคะพร้อมไหมคะ
พร้อมมาก
ชมพู
โอเคค่ะพี่เจิ้นคะเลือก
ดูอยากเล่นมากเลยนะเราเนี่ย
พร้อม
เลขได้เลย
พี่อะพร้อมตั้งแต่ตอนนั่งรอแล้วเข้าเบรกนี้แล้ว
โอ้
อี
มาให้โอกาสเอิมน้องๆเลือกก่อนเลยคันนิ้งกับสิตาแล้วปรึกษากันว่าเราอยากได้เลขไหน
คณิงเลือกเลย
เฮ้ยพี่พี่อ่ะแอบสังเกตมาว่าเราอ่ะควรจะเลือกที่มันอยู่ริมๆก่อน เพราะว่าพี่เขาอ่ะจะเลือกเลือกลูกที่มันแบบว่าเนียนมากคือดูแทบไม่ออกว่ามันอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ เอาเลย
อืม
พรางตัวอยู่
เจิ้น
เลขอะไรดีอ่ะ
สิบเก้าไหม
คันนิ้งชอบเลขอะไร
สิบเก้าก็ดีนะ สิบเก้าอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
โอเคงั้นสิบเก้าค่ะ
สิบเก้าค่ะ
จ้าเปิดเลยค่ะ
กวางหรือเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวนะ อันนี้คือตอบได้เลยเหรอคะ
อ่าเราต้อง ดูภาพนะคะ
เดี๋ยว
ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดอะ
เขาบอกเขา
ซูมได้ปะเฮ้ยซูมได้
ฮะ
เฮ้ยหนูขอขอลองตอบลองตอบได้ใช่ไหม
ลองตอบได้
หกสิบวิ
ยีราฟหรือเปล่า
มาลาย
โอเคค่ะงั้นหนูจะเชื่อคะนิ้งเราขอตอบว่าม้าลายค่ะ
มาลายปะ
มาลายค่ะ
ตอบเป็นม้าลายนะคะถูกไหมคะผิดค่ะ
ผิด
อ๋อ
ม้าลายเป็นคำตอบที่ผิดนะคะต่อไปก็จะถึงตากลุ่มของพวกเราแล้วค่ะเราสาวว่าไงดีคะ
ยาก
เย้ เอาใครเลือก
เอ๊ะ
ครับ
กลุ่มสามสาว
เอาโป้ละกันดูมีดวงที่สุดแล้วค่ะวันนี้
ปีโป้เลือกไหม
ไอ้ก็เลือกเหรอคะ
ได้เลย
เออ
เอ้ยถ้าการจากการคาดคะเนเอ้ยฮะ คาดคะ
ค่ะคะเนียว
เร็ว
คะเนจากภาคนี้เนี่ยอยากลองเอ่มสิบเจ็ดค่ะ
เจ็ด
สิบ
อืมอ่าเรียกสิบเจ็ดค่ะ
ค่ะ
ฮะ
หืม
ฮะ
อีกแล้ว
ก้อนหินเหรอ
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะหกสิบวิ
เราเรา
มัน
มันจะใช่สัตว์ที่มันอยู่ในแบบว่าที่พื้นที่แห้งแล้งไหม
ใบใหม่
เออมันดูแห้งแล้งแห้งแล้ง
ใช่ไหม
อันนี้ไหมหมีโคอาล่า
จริงเหรอ
อ๋อ
ฮะ
หมีโคอาล่าเหรอโป้
พี่ลีนาว่าไงคะ
โคลานี้มันทำไม
พี่เชื่อโป้พี่เชื่อโป้พี่รัก โป้
Are you sure about that?
เอาไหมอ่ะเอาไหม
โคล่าอยู่กับทำไมอ่ะ
มันดูแบบ คือมันจำเป็นต้องเป็นสัตว์ประเทศไทยปะ
อ่า ไม่น่าใช่นะพี่ว่า
เออลองลองก่อนไหมลองก่อนไหมขอหมี
ได้
เออเอาได้เลย
ได้ค่ะ
หมีโคอาล่า
ตอบหมีโคอาล่า
เป็นคำตอบที่
ต่อแล้ว
ตอบตอบแล้วค่ะตอบแล้วค่ะ
โคล่า
ว้าย
ผิด
ผิด
Oh.
อุ๊ยยากเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
สองสาวเราไงดีอ่ะเพื่อน
อืม
ไหน พี่เต๋มา
เราลองบนบนไหมเผื่อมันอยู่บนบน
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการใบ้ด้วย ใบ้ตอนนี้เลยเหรอคะ
ได้เลยไหมคะ
เลือกก่อนให้
เลือกก่อนเลือก
เลือกก่อน
เราเลือกก่อน
ก่อนเดี๋ยวค่อยไป
เบอร์อะไรดี
เราลองบนบนไหมพี่เจิ้น
ได้เลยสิเต๋มา
อันนี้ก็ง่าย
พี่เชื่อหนู
เบอร์แปดไหม
ไหน
ได้
ได้
เอาเบอร์แปดค่ะ
อุ้ย
ถ้าเปิดมาเป็นต้นไม้นี่ฮาเลยนะ
<laughs> นี่มันอ่านเป็นชื่อต้นไม้หรือเปล่า
ฮะอุ้ย
เอ๊ะ
เออ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยจระเข้หรือเปล่าเฮ้ยตาเราอะ
เออ ใช่มันจะรัก
ต้นไม้หรือเปล่าคะ
มันเป็นต้นไม้ต่อกันเหรอ
เหมือนเป็นต้นไม้เลยอะ
ใช่มันเป็นเหมือนต้นไม้เฉียงอย่างเงี้ย
นี่นี่นี่ที่เขามัน
พี่สตาร์ใบเลยค่ะ
แล้วเราจะไปบอกเขาทำไม
ไปเลย
บายบายบาย
สัตว์กินเนื้อ
กินเนื้อ
สิงโตเปล่า
ไดโนเสาร์
ไม่ก็ไฮยีน่า
สิงโตไหม
สิงโต
ได้สิงโตก็ได้
ไก่
ไก่หรือเปล่า
ไก่ก็กินเนื้อ
ไม่น่าใช่
ไม่
อะไร
สิงโต
สิงโตแล้วกันเพื่อนๆ
ดีนะ
สิงโตค่ะ
อ่ะ
โอเคคำตอบสุดท้ายของเราคือสิงโตค่ะ
ไหมนะ
ผิด
ผิดอุ้ยเริ่มยากแล้วสิ
ผิด
คุณพระ
เอ๊ะ
ใครใคร
แล้วแล้วเราจะเอายังไงดี เหมือนมันจะมีแบบน้ำน้ำอยู่หรือเปล่าตรงตรงเนี่ยหรือว่าไม่ใช่น้ำน้ำแบบโคลนๆนิดนึง
อืม อืม ใคร ให้เลือกเบอร์อะไรดีอะ
เลือกเลยโป้เลือกไปแล้วใครเลือก
เออ
ชมพูเลือก
งั้น
ยากอ่ะ
ดูแชมพูเลือก
อืมงั้นแชมพูขอเลือกเบอร์สิบห้าแล้วกันค่ะ ขอเลือกเบอร์สิบห้าค่ะ
อ้าวเหมือนกัน
โดนแล้วหนึ่ง
แล้วต้นไม้ได้เลย
โอ้
สรุปให้ทายว่าต้นไม้ชื่ออะไร
โห อันนี้เป็นทำไมหรือว่าเป็น
เป็นต้นไม้ กิน
ต้นไม้ค่ะ
นี่อ่ะ เอ๊ะ
สัตว์กินเนื้อ
ยังไงอ่ะ
ตอบไม่ถูก
ตัว ตัวเงินตัวทองมันกินเนื้อไหมอ่ะ
เอ๊ะ
ถ้าเราตอบไม่ถูกต่อไปเราจะได้เลือก
อุ๊ย
เออครั้งละสองเบอร์
อ๋อ
อืม
อืม
คืออะไรอ่ะ
ลอง ลองตอบเป็นอะไรดีคะกินเนื้อกินเนื้อ เสือไหมคะเมื่อกี้เรามีสิงโตไปแล้ว
เสือ อืม
เอาไหม
เออเสือ
โอเคค่ะ
<laughs>
งั้นขอยืนยันคำตอบเป็นเสือแล้วกันค่ะ
ได้ได้ได้ อืม
เรียกเสือ
เสืออะไร
เสืออะไร
ฮะ
อะไร
มีเสืออะไรด้วย แปลว่า
แสดงว่าเสือมันมีสิทธิ์ถูกทุกคน
เสือ เสือที่วิ่งเร็วๆอ่ะเสือที่วิ่งเร็วๆอ่ะ
ซี
ชีต้าเหรอ
ซี ซีต้า
ชีต้า เสือชีต้า
พี่จะช่วยเขา
เออ
ไม่เป็นไรเราวงเดียวกันเรารักกัน
เชิญไม่ได้
ตอบค่ะตอบ
ตอบแล้วเสือชีต้า
ถูกไหมคะ
แอบตื่นเต้นแล้วนะ
จริงเหรอ
ตรงไหนอ่ะ
ไหนอะ
ยังไม่เห็นเหมือนกัน
อยู่ไหน อยู่ไหน
ที่เขาแกงหรือเปล่า
หรือว่าต้นไม้ชื่อชีต้าจริงๆ
อ๋อ ตรงนั้น โอ
อยู่ไห้น
โหคุณพี่
ที่ไหนอ่ะ
โอ้โห
ไม่เศร้าอ่ะ
อ่าเราก็ได้มาหนึ่งคะแนนแล้ว แต่ยากเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ยากมากอะไม่เห็น
ใช่ เรามาภาพต่อไปกันเลยดีไหมคะ
เห็นแค่เหมือนหน้าตา
ไปเลย
เค
ภาพต่อไปเลยค่ะ
พี่เจินไม่ได้เลย
แต่จริงป่ะพี่ก็ไม่คิดว่ามันจะถูกอ่ะตอนแรกอ่ะพี่ก็ไม่คิดว่าจะถูกหรอก
ขอบคุณ
รักกันไม่ใช่พี่รัก
ขอบคุณนะคะพี่จัน แล้วครั้งนี้เราเราจะให้เขาตอบก่อนหรือเราจะตอบดีคะเอาไงดี
คนชนะก่อนไหม
อืม
ได้คนชนะก่อนพี่ลีนาเลือกบ้างดีไหมคะ
เออ
เลือกทีละสองป้ายได้เลยค่ะ
โอเค ถ้าแบบสองใบเหรอ เออ สงกรานต์สิบห้า กับสิบหก
อืม
โอ้
อืม
สงกรานต์
ไปเลย
อุ้ย
ดี
อะไรอ่ะ ลิงหรือเปล่าคะ
เอ๊ะไอ้นี่คืออะไรอะผลไม้เหรอ
เอ๊ะ
หมากหรือเปล่าหมากแบบ
มาก
แรง
ใช่เหรอลูก
ที่เป็นนักแสดงอะนะ
เอานะ
อะไรดีอ่ะ
เหมือน เหมือนเอ๊ะเหมือนเหมือน jungle เหรอ
ในป่า
นอนหรือเปล่าคะพี่ลีนะ
นก นก
นกโอ้
นก
นก
นกเงือก
นก
โอ้
นก นกอะไรนะ
นกเหรอ
ทำไมอะมันเป็นเหมือนผลไม้แต่มันก็เป็นสีแดงๆ
เออ
เหมือน
สีแดงๆผลไม้หรือเปล่า
ปลาดิบชื้นหรือเปล่าคะเนี่ย
เออ
เอ๊ะ
เหมือนปลาดิบชื้น
มันแต่มันแต่ว่ามาตรงนั้นมันเป็นดูฟ้าๆนะ
อืมเหมือนทอมไม้
เฮ้ยเหมือนน้ำลายเอเลี่ยนอะ
โอ้ยกลัว
เหมือนเอเลี่ยนอะ
พี่ต้นห้ามตัดแล้วนะคะไม่ได้ค่ะ
เนี่ยคิดไม่ออกอ่ะ
ทุกคนลองนก
พี่ลีนาว่า
ดู
ได้ได้ งั้นพวกเราขอตอบเป็นนกค่ะ
นก นกอะไรดีอ่ะ
นกนกค่ะ
นก
ถูกไหมคะ
นกอะไร
นกอะไร
เฮ้ยมีสิทธิ์นะนกอะไร
นกอะไร
ปีศาจแบบนี้นกแก้วหรือ
พี่เจิ้น
นกอะไร
เปล่าคะ
เออน่าจะนก
นี่เรารู้เรารู้
มันดู สัตว์น่ะ
นิ้งพี่มีความหวังมาก
โอ้โหหรือว่านกเงือกทุกคน
เฮ้ย นกเงือก
นกเงือกก็ชอบอยู่ที่แบบนี้นะแบบ
แลกปีกกับหางเป็นไปได้
อุ้ย
เอ๊ะ
ระหว่างนกเงือกกับนกแก้ว
อะไร
เออกับนกแก้วพี่
เอาไหนดี
อะไรคะ
อาจจะเป็นนกอีก๋อยก็ได้นะ อาจจะเป็นนกกระจอกเทศก็ได้นะแชมพู
เหรอ อุ้ยพี่สิตา
<laughs>
เฮ้ยพี่ลีนาเอาอะไรดีคะ
เอ๊ะ
ให้พี่
พี่โป้พี่ว่ามันเป็นโดโด้
ถึงเวลาที่จะต้องตอบแล้วครับ
เอ๊ะเวลาหมดอ้าว
เอ้ยต้องตอบแล้วหมดเวลานกแก้วไหม
หมด
นก
นกแก้วมันจะ
โอเคปีโป้ปีโป้ว่านกแก้วก็นกแก้ว
เวลา
แก้วค่ะนกแก้ว
แล้วอ่ะ
โอเคนกแก้วคำตอบสุดท้าย
ตอบแล้วค่ะ
โอ้ถูกเหรอ
โอ้
ถูกจ้ะ
เฮ้ย ถามจริงคือแบบกลุ่มนี้มากกว่าดวงแค่นี้แหละ กลุ่มนี้มากกว่าดวง ไม่ผิดหนูไม่มีสิทธิ์ตอบอ่ะ
หลักการวิเคราะห์โดยโดยล้วนๆไม่ต้องเปิดแผ่นป้าย
มาก
อันนี้เราให้เราให้เขาบ้างไหมคะ
จริงเอาให้เขา
เขายังไม่มีคะแนนเลยให้เขาหน่อย
อืมให้เขาหน่อย
โอ้
<laughs>
เลือกอะไรดีพี่เจนพี่สิตา
ชอบ
อืม
อืม อันนี้คือเลือกได้สองสองใบเหมือนเดิมไหม
เบอร์
ใช่
เอา
สองใบค่ะ
สาม
ฮะ
สามป้ายสามป้าย
สามเลยเหรอ
โอ้
ค่ะนี่
โห
สามเลยก็ได้
เฮ้ยงั้นเลือกคนละเบอร์คนละเบอร์ไหม
โอเคค่ะ
ได้
เราควรกระจายความเสี่ยงดีไหม
คันนี้เอาเบอร์อะไรลูกเบอร์กระจายกระจายความเสี่ยง
เอาเอาเบอร์แปดแล้วกัน
คณิ้งแปดสิตา
ติตาเอา
เยอะอะไรอ่ะ
ยี่สิบสามค่ะ
งั้นหนูเอา
อืมอะไรอ่ะ
มันดูอยู่ตรงไหนอะเพื่อน มันเอามันเอาเบอร์เก้าก็ได้ค่ะ มันเป็นกบปะเนี่ยหนูกลัวกบนะ
อืม
เหมือนจะเป็นอะไร
อืม
เขียว
เหมือนงูเขียวเลยอะ
งูเปล่า
คิดว่างูนะ
เอองู
อืม แหวกลัว
อะไรอะ
กลัวเลย
เฮ้ยหรือว่าเป็นไอ้นี่ทุกคนชิเมโจไดหรือไง
พี่เมโจได้เหรอ
ไม่ใช่นะ มีลายนี้เหรอ
ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่านี่ลายอะไรอะ
มี
เหมือนงูอ่ะ
อืมอ่ะ
โอเคงั้นตอบงูไหม
งูไหม
โอเคค่ะงูค่ะ
งูค่ะ
งูค่ะง
ขอูตอบว่างู
ผิด
ผิดฮะ
ผิด
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ตอบอะไรไปนะคะเน็ตหนูค้าง
ตอบปูตอบปู
ตอบว่างู
ตอบปูไปว่าตอบไปว่าปูนะ
ตอบปู งั้น พวกเราสามใบเหมือนกันด้วยไหมคะ
น่าจะใช่แหละหรือเปล่า
ใช
<laughs> โอ่เค งั้นแชมพูเลือกเลือกเบอร์ สิบห้าก่อนเลยค่ะ อ้าว
หืม
โอ้
ฮะ
เฮ้ยกบอบอบ
เอิม
อี
มันแลบลิ้นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยว
น่ากลัวมากอ่ะ
<laughs>
มันแลบลิ้น
เอิมป้อเลือกป้อเลือกเอาอะไรดีอะเอิม
กบไหม
เอา สิบค่ะ
สิบ อุ้ยตัว
โอ้ย
เฮ้ย
กิ้งก่า
อ้า
ดู
ว
มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
น่ากลัวมาก
ที่นี่นั้นเรื่องอะไรค่ะ
ที่จะจะขอสิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ด
ปาสกาล ปาสกาลกิ้งก่า
แกเหรอ
กิ้งก่า
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ตุ๊กแก
ก่า
เออ
กิ้งก่า
เออเออเหมือนของเราคุณเชลอะพัสโต
ปาสกาลพี่นะ
แมวน้ำ
อ่ะ
น้ำ
คือแมวน้
เรียกว่าอะไรอ่ะ
ฮะ
แมวน้ำนะคะ
เดี๋ยวนะ
กิ้งก่า
ไม่ได้หรอกเราไม่ได้
อืม
กิ้งก่า
กิ้งก่าค่ะ
เหมือนแมวน้ำจะตายต่อกะ
ค่ะ กิ้งก่าค่ะไม่ต้องตอบสายพันธุ์ใช่ไหมคะ
กลัว กลัว
พาสคาว
ตอบกิ้งก่า
ใช่ไหม
ตอบว่ากิ้งก่าค่ะ
เรากินกะค่ะ
กิ้งก่าค่ะคำตอบสุดท้ายแล้วค่ะ อุ้ย กิ้งก่าของลาพันเซล
ำค่ะ
ที่ที่สตาฟถามว่าพันธุ์อะไรคือ
กิ้งก่าของหนูเองค่ะ
กิ้งก่าพันธุ์อะไร
ใจร้ายมาก
โอ้ย
ชื่อตามวิทยาศาสตร์ด้วยนะชื่อปกติไม่ได้
search แป๊บ
<laughs>
เอ๊ะ อะหยอกหยอกใช่ไหม
อยากเหรอ
กิ้งก่า
กิ้งก่าได้ทอง
จะ search แล้วนะเนี่ย
ถูกไหมอ่ะ
โอ้
เย้
อุ้ย
กลุ่มนี้มากับดวงจริง
จริงเขามากับดวงมากอ่ะ
สุดยอด
แต่แรก
เปลี่ยนรูปเลย
ๆแต่ตรงนั้นมันเหมือนกบนะ
แน่โดย
โอ้ยกลัวมาก
จริงน่ากลัวมาก
ตอนแรกนึกว่ากบ
ดูจอไม่ได้
ต่อเลย
ไปต่อ
ให้เขาไหมคะหรือว่าเรา
ให้ใครเริ่ม
ที่ให้เขาเริ่มก่อน
ให้หนูไหม
ให้เขาก็ได้
ตอนนี้
ถ้าตอบได้
ถ้าตอบได้
รูปนี้ถ้าตอบได้
รูปนี้
อย่าบอกว่าให้สามคะแนน
แต่ถ้าใครฮะ
<laughs> โอ้
ถามว่า
คือคือมันจะมีสองอย่างระหว่างแบบ แพ้แพ้รับคาบกับ
โอ๊ย
นำหน้า
น้อย
ไม่ พี่ว่าคราวเนี้ยให้กลุ่มแชมพูก่อนดีกว่า
จริงเหรอคะ เฮ้ย
ดีไหมพวกเรา
เลือกที
เรา
ที
ละ
เอาริมริมบ้างไหมคะ
ละสองอ่ะ
สองเหรอ โอ้โห
อืม
พร้อมกันแบบว่าสอง
สองป้ายพร้อมกันเลย
เอาฝั่งซ้ายๆดีไหม โอ้โห เออ อีกอัน
ทำไม
อีกอัน
เหมือนหมาเลยอ่ะ
เบอร์เบอร์อะไร
อืม
ติดตามพี่ชอบ พี่ชอบเรามากจริง
ก่อนนะเราเลือกก่อนเหรอ
เบอร์สิบหกค่ะ
หก
โอ้ my god
เฮ้ย เฮ้ยหิมะเหรอ
ตัว หมี
ไม่หิมะ
ก้อนหินค่ะพี่ลีนะก้อนหิน
แมวน้ำแมวน้ำ
ฮะ ใช่อืม
แมวน้ำ
ตัวเหมือนรู้สึกตัวใหญ่อ่ะ
มันนุ่มๆมาอยู่บนหิมะ
อืมอืม
น่าจะนะมันไม่ใช่ก้อนหินอะ
แมวน้ำอืม
ไม่นะ ถ้าเราตอบผิดเขาก็ได้คะแนนแน่เลยอ่ะ
แมวนะ
<laughs> ปลาวาฬปลาวาฬ
ๆอย่าอย่าอย่าคิดว่าพี่เก่งขนาดนั้นไม่ใช่
<laughs>
พี่อาจจะตอบผิด
แต่ว่าถ้าอยู่บนหิมะน่าจะเป็น หม
แต่ว่า
ี
อืม
แมวน้ำส่วนใหญ่มันอยู่ในน้ำแข็ง
แม่น้
มันน่าเป็นหิมะ
อืม
ที่ทีมงานแกล้งเราอ่ะเขาบอกว่าเป็นโลมา
ำโลมา
ไม่จริงค่ะ เราจะตอบว่าหมีนะ
เป็นกิ้งก่าในเรื่อง Frozen หรือเปล่า
แมวน้ำ
ไม่พี่ว่าเอลซ่าหรือเปล่าอุ้ยอันนี้เอาเลย
โอ้ ย ไปเอาละ
โอลา
มังกร
มังกร
ฟอ่ะอู้
อุ้ย
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ะ พี่ป้าว่าว่าเป็นหมีเหมือนพี่ไหม
แต่หมีมันไม่ไม่มีสีนั้นน่ะ
เออ
ฟัง
มันอาจจะเป็นแค่ก้อนหินก็ได้
อืมก็เป็นหมี
เออเป็นเหมือนก้อนหินเลยนะ
หมดเวลาแล้วค่ะทุกคนต้องตอบแล้วค่ะ
แมวน้ำแมวน้ำ
เราตอบหมี
<laughs>
หรือว่า
ไม่
ก่อนละกัน
แมวน้ำเหรออืม
เมื่อบทเพลงแห่งความทรงจำนั้นก้องดัง
โอเค แม่น้ำค่ะยืนยันคำตอบค่ะ
อืม ปิด
อืม
เอ๊ะ อืม
เบอร์อะไรดี
เพื่อนเพื่อนเพื่อนคิดว่าตรงสิบเอ็ดอ่ะมันตรงสิบเอ็ดอ่ะมันจะเป็นก้อนหินหรือมันจะเป็นสัตว์
อืมเอาสิบเอ็ดกับยี่สิบค่ะ
คือถ้ามันเป็นก้อนหินอ่ะถ้ามันเป็นก้อนหินเราจะไม่ต้องเลือกไงเพราะเรารู้อยู่แล้วมันก้อนหินเราจะเลือกตรงอื่น
ได้
โอเค
งั้นก็สิบ
เพื่อนคิดว่าไง
สิบเอ็ดใช่ไหม
สิบเอ็ดก่อน
ฮะ
ฮะ
หนูว่าก้อนหินอะ
สิบสองไหม
เอ้ยเออสิบสองไหมสิบสองไหม หนูคิดว่าเป็นหมาป่า
แต่ถ้าถ้ามันแต่ถ้ามันเป็นก้อนหินทั้งหมดเลยคือมันมันเป็นก้อนหินหมดเลยนะที่เราเปิด <laughs>
<laughs>
พี่ว่าเอาแบบเอาแบบริมฝั่งแบบ
เปิดมาตั้งนานเจอก้อนหิน
ฝั่งแบบยี่สิบอะไรอย่างงี้ไหมมันมันดูแบบมัน
หิน
ได้
ดูยังไม่ได้เปิด
อ่ะ ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบป่ะคะ
เปิดมาตั้งนานเปิดก้อนหิน
โอ้
ไม่ใช่
ย
<laughs>
เฮ้ย
<laughs>
อะไรอ่ะ
หนูคิดว่า หมาป่า
คือตอนแรกอ่ะพี่คิดว่าเป็นกวางหรือเปล่าคือตรงที่มันโผล่มาแต่มันไม่มีตัวอะไรเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้ตอนแรกคิดว่าแบบเรนเดียร์มะอยู่แบบหิมะแต่ว่าไม่น่าใช่อ่ะเพื่อน
อ๋อ
ว่าหมาป่านะ
ๆหมาป่าใช่ไหมแล้วแล้วซีตาว่าใครว่าอะไร
เออ เอออะไรก็ได้เอาหมาป่าก็ได้
แมวไงพี่สิตา
เริ่มเริ่มหมดความหวัง
<laughs> เซนิสึ ไม่รู้ใครใครอยู่ที่หิมะ หมาป่า
ได้
หมาป่า
ก็ได้
แฮก
ตื่นเต้นแล้วนะ
ผิด <laughs> ผิด
มาเลย
ผิด
โอ้ ไม่ยากอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เราเลือก
ใช่
ใบใบด้วยใบด้วย
ถ้าใบ เลือกได้หนึ่งเบอร์
ไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่ใบ
ถ้าใบเลือกได้หนึ่งเบอร์แต่ถ้าไม่ใบเลือกได้สองเบอร์เหรอ
ใช่ไหมไม่ใบเนาะ
เปิดดีกว่า
แชมพูพี่พี่บอกเลยว่าเลือกเบอร์สิบสอง
ปีเปอร์กับพี่ลินนะว่ามันจะอยู่เหลื่อมเหลื่อมข้างล่างดีไหมคะ
เราอะเราว่าเราเห็นตาว่ะเราว่าเราเห็นตาตรงแบบไอ้ขาวๆอะแบบถ้าเกิดลองเปิดยี่สิบเจ็ดมันจะอะไรไหมอาจจะเป็นตัวสีขาวหรือว่าอาจจะมโนไปเองว่ามันเป็นตา
ได้เปิดยี่สิบเจ็ดอันนึงก็ได้
เออ
เปิดเลยเปิดเลยตื่นเต้นอ่ะ
โอ้
โอ้โห
โอ
สุดยอดมาก
เฮ้ยมัน้เป็นตัวเลยอ่ะป้อมันเป็นตัวเลยเว้ยป้อ
ยาวมาก
โอ้
แล้วก็แต่งกิ่งไม้หรือเปล่า
มองยังไงมันกระต่าย
คงมาเล็กๆอะ
มันดูเป็นลูกตา
อืม
อ่ะแล้วแต่คนอื่นเลย
พี่เอารูปแบบพี่เอารูปสัตว์อะไรมาก่อนไปหายังไงให้มันเนียนขนาดเนี้ย
โอ้ คิดว่ามันจะอยู่บนบนไหมคะหรือมันจะอยู่ล่าง
โอ้ โห
แชมพูเชื่อพี่เบอร์ สิบสองแล้วหนูจะได้ก้อนหินหนึ่งก้อน
ๆไม่รู้
เออไม่แน่ถ้าเปิดสิบสองถ้ามันเป็นตาขึ้นมาก็คือได้เลยนะ
เฮ้ย
หรือว่ามันจะเป็นซากศพอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้โห
พี่น่ากลัวโบ
ไม่ได้ใช่
<laughs> โอเคค่ะ
ยี่สิบเก้าไหมคะหรือว่าอะไรยังไง
เราไม่ เอาแล้วแต่เลย
พี่ลีนาพี่ลีนาคิดว่า
แต่ข้างข้าง พี่นี่น้องอะไรคะ
พี่ลีน่าค่ะสิบสองค่ะ
อุ้ย
สิบสองแล้ว เบอร์
หนูว่ามีความรู้สึกว่า
พี่ยังไม่ค่อยมีแบบยี่สิบ
อุ้ยพี่สาวบอกสิบสองเห็นเลยนะอย่างเงี้ย
วีพี่พีดีบอกมาเลยนะพี่ทีนะ
เบอร์ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบสามได้ไหมยี่สิบ
พี่เลยนะ
เราเชื่อพี่พีสักครั้งไหมอะสิบสอง
ยี่สิบสาม โอเค
เชื่อพี่หวังกลัว
กลัวจริงค่ะ
ใช่เชื่อไม่ได้กลัวแบบยี่สิบสามได้ไหมคะ
<laughs>
พี่เลนาว่าไงนะคะ
ยี่สิบสามยี่สิบสามได้ไหมคะ
โอเค งั้นพี่เลนาเลือกยี่สิบสามค่ะ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยนี่คืออะไร
ตัวสีขาวจั๊วเลย
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
พี่ลีนะคือเห็นเป็นตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งเลยอ่ะ
เชื่อ
งั้นเราตอบหมีขั้วโลกไหมทุก
พี่
เดี๋ยว
คนมันดูน่าจะใช่
แป๊บนึงนะเราต้องมีข้อว่าอะไรมันอยู่ในแถบหิมะบ้าง ถ้าเป็นหมี
อือฮะแต่ว่าถ้าเราพูดชื่อเดี๋ยวเขาได้ยินนะ
<laughs>
พี่ว่าพี่ไม่น่าได้มากกว่านี้แล้วแหละ
ถ้าเกิดว่า
ไม่ต้องกลัวพวกพี่
<laughs>
ตอนนี้คือแบบพี่คันไม้คันมืออยากเปิดก้อนหินมากเลย
สุนสุนัขจิ้งจอกก็ไม่ได้ไหม
มันมีอะไรตัวสีเทาๆไหมอ่ะ
สุนัขจิ้งจอก
ตัวสีเทาเหรอ
ฟัน
เขาบอกว่าฟัง
พี่เขาบอกฟังนะ
ฟัน
ฟังนะพวกเธอ
เออ
เปิดเจอ
เปิด
เปิด
ตัวมัน
เจอ
เจอตัวมา
แล้ว
อุ้ย
ฮะ
เจอตัวแล้วเหรอ
เฮ้ย
ปลาฉลามหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ฉลามบนบก
อยากตอบอ่ะ
แต่ว่ามันเป็นแบบแมลงปอหรือเปล่าเพราะว่ามันมีแบบปีกอะมันมีปีกตรงเนี้ยแมลงปอหรือ
เร็วๆดิ
สัตว์ที่
เปล่า
เป็นไปได
อยู่ไหน้ทะเลเหรอ
ตัวสีขาว
สัตว์ที่อยู่อยู่ไหนทะเล
ตัวเต็มเต็ม
ตัวเต็มเต็มแปลว่าอันเนี้ย
สัตว์
สัตว์
ใช่แล้วใช่ไหมคะ
หัว
คืออีตัวสี
ก้อนหินไง
แมลงปอหิมะ แมลงปอหิมะพี่ว่า
เทาอะตัวสีเทาอะ อะไรอะ
อุ๊ยทำไมใบ้ให้กลุ่มนี้เยอะจังเลยอะพี่พีดี
พี่พีดีรู้ไหมว่ากลุ่มหนูไม่ได้เลยสักคะแนนอะ
จริง
ตัวสีเทาเหรอ
พี่ลืมหรือเปล่า
ไม่ใช่แมวน้ำไม่ใช่
เอ๊ะ
อะไรตัว
หมีไหม
นกเปล่านกเปล่า
หม
ปลาเปีล่า
สิงโตทะเลอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นไปได้นะ
มันไม่
สิงโตทะเล
น้ำเลยสักหยดนะลูก
สิงโตทะเลค่ะพี่ตอบ
มันไม่มีน้ำเลยสักหยดนะลูก
โอเคค่ะยืนยันคำตอบค่ะสิงโตทะเล
ไหนอะหาง
ตอบสิงโต
ตอบค่ะน้องตอบเลย
ผิด
ผิดอ่ะ
ผิด
เฮ้ยเอางี้คันนี้เราเปิดสิบสองก่อน
โอ้
สิบสองใช่
ย
อ๋อ
สิบสอง
สิบสอง
เธอจะสร้างก้อนหิน
เจอ เจอก้อนหิน
เออถ้าเจอก้อนหินก็คือจบอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย เขาบอกชัวร์นะอ้าวอุ้ยพี่ถ้าพี่ไม่บอกหนูมาดีๆอ่ะ
เขาเปิดแล้ว
อันนี้แต่มันไม่ใช่ตัวหรือเปล่า
กลางหน้าจอน่ะไม่ใช่ตัวมันแล้ว
คนงั้นเอางี้ คิดว่าตรงไหนที่จะเป็นแบบตัวของสัตว์ได้เพื่อน
อืมจิตตาว่าเบอร์ยี่สิบห้า ไม่ก็สิบเก้า
ๆยี่สิบห้าอยู่ไหน
ไม่รู้นะ
ฟังก่อน
ฟังก่อนก่อน
ฟังก่อน
เป็นสัตว์ที่
ฟังก่อนไหมฟังค่ะฟัง
เป็นสัตว์ขนาดเล็ก
โอ้ ตัวเล็กเหรอ
เออ
สองขา
งูเฮ้ยงูไม่มีขา
คิดว่าลีนารู้เพราะว่ามันไม่
อะไรสอง
ไก่
ดูภาษาไทยอ่ะ
พี่นะหนูก็ว่าหนูรู้เหมือนกัน
หิมะหรือ
อะไรอ่ะ
เปิดเบอร์อะไร
คนหรือเปล่าสองขาคนมาปีนเขาหรือเปล่า สองขาอะไรสองขา
อะไรอ่ะ
ถ้าเป็นไปได้นะคะพี่เจ
ถ้าพี่ไม่บอกหนูมาหนูจะเปิดเผยชื่อพี่นะพี่พีดี หนูจะเปิดเผยชื่อพี่ต่อ
<laughs>
เอ้ยเราจะไม่ใช้การข่มขู่นะคะพี่เจิ้นไม่ได้ค่ะไม่ได้
สาธารณะ
ถึงขั้นขู่เลยนะตอนนี้
เพื่อนเพื่อนเอาเบอร์อะไร
อุ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงเป็นสัตว์สองขาเราคิดกันว่าสัตว์สองขามีอะไรบ้าง
นก
ค่ะสองขามี
มีสีเทาเท่ามีสีเทาและสีขาว สีเทาสีขาว มีสีเทาสีขาว
อ้าวสีเทาเหรอ
อืม
สีเทาสีขาวเหรอ
โคล่า
เบอร์อะไรดีอ่ะ
ไม่ โคอาล่ามันไม่ได้กินยูคาลิปตัสอยู่ต้นไม้เหรอ
เอา
สี
ตัว
ล้วน
ขาวเทาล้วน
ใครอะ
ตัวตัวที่มันเป็น
คุณเป็นใครคะเนี่ย
อะที่มันอย่างเงี้ย
เฮ้ยหรือว่าหมีหมีขั้วโลกเปิด
ๆนกกระจอกเทศเอ้ยไม่ใช่
อย่างเงี้ย
เบอร์ไหมเปิดเบอร์ก่อนเปิดเบอร์ก่อน
เบอร์อะไรดีอ่ะ
อื มสีตาแกว่าเบอร์เลยนะ
คือแต่ว่าสิบแปด
ทำไมฉันรู้สึกว่าสิบสี่ไหมสิบแปดอยู่ไหนอะสิบแปดอยู่ไหนวะ
แปดอยู่ข้างหินค่ะ
ไหนคือสิบแปดอ๋ออ๋อ
พี่เขาบอกให้เปิดสิบสามอ่ะ
เออสิ จริงเหรอเราเราเราเป็นคนเชื่อคนง่าย
ไปเชื่อพี่เขาสิ
แต่แต่ถ้าเราเชื่อเขาเอ้ยก็ได้เนอะ แล้วก็ถ้าถ้าถ้ามันแบบถ้ามันผิดเราก็แค่เปิดเผยชื่อแค่นั้นเอง
<laughs>
<laughs> พี่จะช่วยหนูดีๆไหม
ร้าย
สิบสามไหม
ก็แหละเออ
สิบสามค่ะ
สิบสาม
นกมันคือนก
<laughs> โอ้ย
โอ้ย
โน
นกพิราบเหรอ
ขาวนกพิราบสีขาวคืออะไรอ่ะ
เหมือนเป็น เหมือน snowman
<laughs> นกพิราบเหรอ
เดี๋ยวเราพิราบไหม
อยู่
นก
นกอะไรอยู่ที่หิมะนกอะไรอยู่ที่หิมะนกพิราบสีขาวเหรอ
ราบ
ขาวไม่ตอบไม่ต้องไม่ต้องบอกชื่อไม่ต้องบอกชื่อชนิดเดี๋ยวมันผิดนกสีขาว
นกสีขาว
สีขาวค่ะ
สีขาว
แปลว่านก
นกค่ะนก
อ๋อนกสีขาวค่ะ
นกสีขาว
เราเราจะตอบนกพิราบหรือว่านกสีขาวนกสีขาวไม่ใช่เราไม่
มีชื่อเหรอ
นกแค่มี
ถูกไง
เอางี้ตอบว่านกตอบว่านกพอนก
นกก็ได้แล้ว
นกอะไรอ่ะ
นกค่ะ
นก
ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องได้ด้วยกลนก
อะไรเหรอ
นก นกเฉยๆนกนกพี่
นกเสียนกสีขาว
พี่อ่ะหนูขอสักคะแนนนึงเถอะ ขออะ
กะยังไม่มีคำว่า chameleon เลยตะเกีย
นกนกนกพิราบเหรอ
นกอะไรอ่ะนก
นก
นกพิราบ
พิราบ
<laughs> มันเป็นก้อนหินจริงด้วย
น้องพิราบ
โอ้ย
น้องพีล่าแบบมีซีนี้ด้วยเหรอ
อุ้ย เราเก่งมาก
<laughs> คะแนนได้ด้วยการขู่
คืออยากจะถามว่ามีเกมต่อไป
ได้คะแนน
โอ้ย
ไหมคะ
ได้ไหมอ่ะได้คะแนนไหมคะ
ขอเหอะขอสักคะแนน
ว้าว
อุ้ย
อ้าว
งั้นเราแพ้แล้ว
แล้วอ่ะ
อ้าว
เราแพ้
อุ้ย ตายแล้วทำไงดีชนะเพื่อนอ่ะรู้สึกผิดมากอ่ะ
อ่ะจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
คะแนน
จบแล้วเหรอ
เหรอ
ก็เราจะมาสรุปคะแนนนะคะวันนี้นะคะที่พี่เกอก็ชนะไปค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ห้าคะแนน้
เย
เราได้สามคะแนน เราได้ต้องเป็นฝ่ายเนี่ย
<laughs>
พี่เขาแกล้งเราแน่เลยค่ะทุกคน
ชีวิตมันเปลี่ยนไปแล้วนะ มันยากแต่มันยากว่ายากใด อดเอานะแหมน้อยนะต้องสู้นะอย่าท้อเพียงหูและเข้าใจ สักกำจะผ่านไป มามาสักเต้าใดแค่รอมันลีคอยส่งกลิ่นหอมนะ ตรงนี้นะ จะหอมและบรรเลงส่งความหวังส่งกำลัง